ประวัติการสวดมนต์ การสวดมนต์มีมูลเหตุมาจากการทำวัตร การทำวัตรเช้าและทำวัตรเย็น เป็นธรรมเนียมเลียนแบบมาตั้งแต่สมัยพุทธกาล ซึ่งพระสงฆ์จะเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า เพื่อรับฟังโอวาทเป็นกิจวัตรประจำวัน การทำวัตรมีจุดมุ่งหมายอย่างหนึ่ง คือเพื่อเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้านั่นเอง ขอน้อมกราบบูชาคุณพระรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย และบุญบารมีครูบาอาจารย์ทุกๆท่าน บทสวดมนต์นี้ ข้าพเจ้าผู้ทำคลิป ได้คัดเลือกเฉพาะที่ข้าพเจ้าได้นำมาสวดมนต์จริงเท่านั้น อิมินาสการเรนะ พุทธังอภิปูชยามิ ข้าพเจ้าขอบูชาพระพุทธเจ้าด้วยการสักการะนี้ อิมินาสการเรนะ ธัมมังอภิปูชยามิ ข้าพเจ้าขอบูชาพระธรรมเจ้าด้วยการสักการะนี้ อิมินาสการเรนะ สังฆังอภิปูชยามิ ข้าพเจ้าขอบูชาพระสังฆเจ้าด้วยการสักการะนี้ โยโสภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สวากขาโตเยนะภควตาธัมโม สุปฏิปันโนยัสสะภควโตสาวกสังโฆ ตัมมยังภควันตังสะธัมมังสะสังฆัง อิเมหิสการเรหิยะถาระหัง อาโรปิเตหิอภิปูชยามะ สาธุโนภันเตภควา สุจิระปรินิพพุโตปิ ปัจฉิมาชนะตานุกัมปมาณสา อิเมสกเรทุกขตะปนากระภูเต ปฏิคันหาตุอัมหากังทีฆรตังหิตยะสุขายะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ตังโคปนะภะคะวันตังเอวังกัลยาโนกิติสัทโธอภุคโต อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ พุทธวรหันตะวรตาธิคุณาภิยุโต สุทธาภิยานะกรุณาหิสมาคตโต โพเทสิโยสุชนะตังกมรังวสุโร วันทามหังตมรณังสิรสาชิเนนทัง พุทโธโยสัพพะปานินังสรณังเคมมุตตมัง ปัทมานุสติทานังวันทามิตังสิเรนะหัง พุทธสาสมิทาสีวะพุทโธเมสมิกิสโร พุทโธทุกขสะคาตาจะวิทาตาจะหิตัสสเม พุทธสาหังนิยยาเทมิสริรันชีวิตันจิทัง วันทันติหังจริสามิ พุทธเสวะสุโพธิตัง นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะวัฏยังสัตถุสาสเน พุทธังเมวันทะมานายยังปุญญังปสุตังอิทะ สัพเพปิอันตรายาเม มเหสุงตัสสะเตชะสา กาเยนะวาจายวะเจตสาวา เทกุกมังปกตังมยยัง พุทโธปฏิคันหตุอัจจยันตังการันตเรสังวริตุงวพุทเทสวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติสวากขาตตาทิคุณโยคะวะเสนะไสโย โยมคะปากะปริยติวิโมกขเพโท ธัมโมกุโลกะปะตนาตถะทาริทารี วันทามหังตมะหรังวระธรรมะเมตัง ธัมโมโยสภะปานินังสรณังเขมมุตตมัง ทุติยานุสติทานังวันทามิตังสิเรนัง ธัมมสาสมิทาสิวะธัมโมเมสมกิสโร ธัมโมทุกขสะคาตจะวิทาตจะหิตัสเม ธัมมสหังนิยยาเทมิสริรันชีวิตันจิตัง วันทันติหังจริสามิธัมมเสวะสุธัมมตัง นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะวัฏยังสตุสาสเน ธัมมังเมวันทะมนายยังปุญญังปสุตังอิทะ สัพเพปิอันตรายา เม มเหสุงตัสสะเตชะสา กาเยนะวาจายวะเจตสาวา ธัมเมกุกมังปกตังมยยัง ธัมโมปฏิคันหาตุอัจจยันตังกลันตเรสังวริตุงวธัม สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุไนโยปาหุไนโยทักขิไนโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติ สัทธัมมโชสุปฏิปติคุณาทิยุโต โยทัพพิโทอริยปุคละสังฆเสโท ศีลาทิธัมมะปะวราสยะกายจิตโต วันทามหังธรรมริยานัคนังสุสุตัง สังโฆโยสัพพะปานินังสรณังเขมมุตตมัง ตติยานุสติทานังวันทามิตังสิเรนัง สังฆสาหัสมิทาสีวะสังโฆเมสมิกิจโร สังโฆทุกขสะคาตาจะวิทาตาจะหิตัสเม สังฆสังนิยยาเทมิสรีรันชีวิตันจิทัง วันทันติหังจริสามิสังฆโสปฏิปันนตัง นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจะวัชเชนะ วัฏยังสัตถุสาสเน สังฆังเมวันทะมานายะยังปุญญังปสุตังอิทะ สัพเพปิอันตรายา เม มเหสุงตัสสะเตชะสา กายเยนะวาจายะวะเจตสาวา สังเคกุกมังปกตังมยยัง สังโฆปฏิคันหตุอัจจยันตังกรันตะเลสังวริตุงวสังเค